สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกกันนะคะ วันนี้เราจะมาลองแกะรอยสัญญาณทางเทคนิคกันค่ะเออซึ่งบางทีมันบอกอะไรได้มากกว่าราคาที่เราเห็นเห็นกันเยอะเลย มี สอง ตัวที่น่าสนใจมากคือ YGG กับ DR ของ AMD ที่กราฟมันเล่าเรื่องไปคนละทางเลยค่ะ
ใช่ครับ คือจากข้อมูลที่เราดูกันมาทั้งเทคนิคทั้งพื้นฐาน หรือแม้แต่ที่นักลงทุนคุยคุยๆกันเนี่ย มันทำให้เห็นภาพที่ซับซ้อนขึ้นนะครับ วันนี้เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ สัญญาณพวกนี้มันกำลังจะบอกอะไรเรากันแน่
น่าสนใจมากค่ะ เริ่มที่ YGG ก่อนเลยนะคะ ภาพรวมๆเนี่ยดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ราคาล่าสุดนี้แถวๆ ศูนย์จุดสามหก บาทเอง ต่ำกว่าเส้น เอ็ม เอ ทุกเส้นเลยนะคะ ทั้ง ยี่สิบ ห้าสิบ สองร้อย วันที่อยู่แถวๆ ศูนย์จุดหกสี่ นู่น
ครับผม
Volume ก็น้อยมากๆเลยค่ะ แค่ประมาณ ห้าแสน หน่วยเองเทียบกับค่าเฉลี่ยที่เกือบๆล้านเจ็ด
อืม น้อยจริงครับ
แถม โอ บี วี อะค่ะ ตัววัดแรงซื้อแรงขายสะสม ก็ติดลบเยอะมาก ดูเหมือนมีแต่คนขายเมื่อตลอดเลย
ครับ ผิวเผินนี่ดูแย่เลยครับ แต่ว่าพอไปส่องเครื่องมือตัวอื่น เออ มันมีอะไรแปลก ๆ ซ่อนอยู่นะครับ อย่างตัว Chaikin Money Flow หรือ CMF เนี่ยครับ ตัวนี้มันวัดแรงซื้อเทียบกับกรอบราคาในแต่ละวัน ปรากฏว่าเป็นบวกสูงเลยครับ ศูนย์จุดห้าสอง แล้วก็บวกมา สอง เดือนติดแล้วด้วย ทั้งที่ volume รวมๆมันน้อยลงไปเยอะเลยนะ
เอ๊ะ แบบนี้มันขัดขัดกันชัดเลยนะคะ ปกติ Volume น้อย CMF ก็น่าจะต่ำๆหรือเปล่าคะ อันนี้มันบอกอะไรเราได้บ้างคะ
มันอาจจะบอกได้ว่าเอ่อมีแรงซื้อที่ราคาใกล้ๆ จุดสูงสุดของวันเกิดขึ้นเรื่อยๆ ครับ ถึงแม้ว่าภาพรวม volume มันจะเบาบาง ซึ่งมันก็ไปสอดคล้องกับอีกตัวคือ accumulation distribution หรือ AD นะครับ ตัวนี้ก็นับแรงซื้อขายในวันเหมือนกัน ก็เป็นบวกอยู่ ยี่สิบ กว่าล้านเลย สวนทางกับ OBV ที่ลบเป็นพันล้าน
อ๋อ
นี่อาจจะเป็นสัญญาณที่เขาเรียกว่า silent accumulation ครับ คืออาจจะมีคนกลุ่มหนึ่งที่เขาเห็นอะไรบางอย่าง อาจจะเรื่องพื้นฐานหรือข่าววงในบางอย่าง เขาก็ทยอยเก็บแบบเงียบๆ ไม่อยากให้ราคาขยับเยอะ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เหมือนกับว่าถึงภาพรวม โอ บี วี จะยังดูแย่จากอดีต แต่เหมือนมีคนเริ่มเข้ามาเก็บของเงียบๆตอนนี้ แล้วถ้าดูฝั่งข้อมูลบริษัทล่ะคะ มีอะไรมารองรับเรื่องนี้ไหมคะ
ก็พอมีครับ คือทาง YGG เขาก็ยอมรับเองว่ามีปัญหา cash flow นิดหน่อยจากที่ไปลงทุนทำหนัง Home Sweet Home Rebirth นะครับ แต่เขาก็กำลังปรับเกมอยู่นะครับ กลับมารับงานบริการมากขึ้น ลดต้นทุนด้วย เอ ไอ อะไรแบบนี้ แล้วก็เร่งเจรจาขายหนังอยู่ อันนี้ก็อาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้มีคนเริ่มแบบว่ามองเห็นโอกาสแล้วเข้ามาสะสม แต่ก็ต้องระวังนะครับ ความเสี่ยงคือสภาพคล่องมันยังต่ำอยู่มาก ขายเยอะๆอาจจะยากหน่อย แล้วก็ยังไม่ชัดว่าราคาจะฟื้นได้จริงแค่ไหน
ค่ะ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนเป็นหุ้นที่ภายนอกดูอ่อนแอ แต่พอส่องเข้าใน เอ๊ะ มันมีสัญญาณบางอย่างซ่อนอยู่ ทีนี้ลองไปดูฝั่งตรงข้ามบ้าง DR ที่อิงหุ้น AMD ตัวนี้กราฟสวยเลยนะคะ ราคา ศูนย์จุดแปดสี่ บาท ยืนเหนือเส้น เอ็ม เอ ทุกเส้นเลย สูงกว่าเส้น สองร้อย วันต้อง สามสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็อยู่ใกล้ๆจุดสูงสุดรอบ ห้าสิบสอง สัปดาห์ที่ ศูนย์จุดแปดแปด ด้วย
ใช่ครับ กราฟนี่ดูดีเลย แข็งแกร่งมาก แต่ว่ามันก็มีสัญญาณเตือนซ่อนอยู่เหมือนกันนะครับ ที่ชัดๆเลยคือ volume ครับ ปริมาณซื้อขายเนี่ยลดลงไปเยอะมาก เกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ สวนทางกับราคาที่ยังขึ้นอยู่ อันนี้เป็นสัญญาณคลาสสิกเลยครับ เขาเรียกว่า bearish divergence
อ๋อ ราคาขึ้นแต่แรงซื้อเริ่มแผ่วแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับครับ มันบอกว่าไอ้แรงที่ดันราคาขึ้นมาเนี่ย มันอาจจะเริ่มหมดแรงแล้วนะ
แล้วมีตัวชี้วัดอื่นที่มายืนยันความกังวลนี้อีกไหมคะ
มีครับ ตัว เอ็ม เอฟ ไอ หรือ Money Flow Index ตัวนี้คล้ายๆ อาร์ เอส ไอ แต่เอา volume มาขีดด้วย ตอนนี้สูงปรี๊ดเลยครับ เจ็ดสิบเอ็ด กว่าๆ เข้าเขต overbought หรือว่าซื้อมากเกินไปแล้ว ชัดเจน อันนี้ก็บ่งชี้ความเสี่ยงว่าอาจจะมีแรงขายทำกำไร หรือปรับฐานลงมาได้ ส่วน อาร์ เอส ไอ เองก็แถวๆ หกสิบเอ็ด กว่าๆ ก็เริ่มจะเข้าใกล้โซน overbought เหมือนกัน
ค่ะ
แถมตัว เอ็ม เอ ซี ดี อะครับที่วัดโมเมนตัมก็เริ่มจะทรงๆตัวเท่ากับเส้นสัญญาณแล้ว บ่งชี้ว่าแรงส่งมันเริ่มชะลอตัวลงแล้วจริง ๆ
อืม งั้นก็พอจะสรุปได้ว่า ถึงแม้ราคา DR(AMD จะยังดูแข็งแกร่งมากๆนะคะ แต่ถ้าดูไส้ในแล้วเนี่ย เริ่มมีสัญญาณเตือนหลายอย่างเลย ทั้งแรงซื้อที่แผ่วลง ภาวะ overbought โมเมนตัมที่อ่อนแรง มันก็มีความเสี่ยงว่าจะไปต่อไม่ไหว หรืออาจจะเกิดรูปแบบ Double Top แถวๆ ศูนย์จุดแปดแปด ได้ ถ้า volume ไม่กลับมาช่วยดันให้ทะลุไปจริง ๆ
ถูกต้องเลยครับ ยิ่งถ้าไปดูตัวแม่คือ AMD ในตลาดอเมริกาเองเนี่ย ก็กำลังเจอความท้าทายหลายอย่างนะ ทั้งเรื่องแข่งเดือดในตลาด เอ ไอ กับ NVIDIA หรือประเด็นเรื่องการสื่อสารภายในที่โดนวิจารณ์ทำให้ราคาหุ้นแม่จริง ๆ เนี่ย YTD มันปรับตัวลงนะครับ สวนทางกับภาพ DR(AMD ในบ้านเราที่ยังดูดีทางเทคนิคอยู่ ดังนั้นความเสี่ยงของ DR(AMD ก็มีทั้งเรื่อง valuation ที่อาจจะแพงไปแล้ว ความเสี่ยงทางเทคนิคที่เริ่มเห็นสัญญาณเตือน และก็ความเสี่ยงจากตลาดรวมด้วยที่อาจจะกดดันได้เสมอ ไม่ว่าคุณจะดูดีแค่ไหน
เห็นภาพชัดเจนมาก ๆ เลยค่ะ สองกรณีนี้มันแตกต่างกันสุดขั้วจริง ๆ ตัว YGG ภายนอกดูไม่ดี แต่แอบมีสัญญาณซื้อซ่อนอยู่ข้างใน ส่วน DR(AMD นี่ดูกราฟสวยมาก แต่กลับมีสัญญาณเตือนภัยเพียบเลยทำให้เห็นเลยนะคะว่าดูแค่ราคาผ่านๆนี่อาจจะไม่พอจริง ๆ
ใช่ครับ จุดสำคัญที่ต้องตามดูต่อเลยก็คือเรื่อง volume นี่แหละครับ มันเป็นตัวยืนยันที่ดีที่สุด YGG เนี่ยต้องการ volume เพิ่มขึ้นมาชัดๆ เพื่อจะ confirm ว่าเฮ้ยมีคนเก็บจริงจังนะ ส่วน volume ที่ลดลงของ DR(AMD เนี่ยก็เป็นสัญญาณเตือนที่น่ากังวลจริง ๆ ครับ
ค่ะ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือภาพรวมตลาดตอนนี้นะคะ ที่ดูเหมือนจะมีแรงกดดันจากปัจจัยภายนอกอยู่พอสมควร
ใช่เลยครับ บริบทตลาดนี้สำคัญมากจริง ๆ สภาวะที่ไม่เอื้ออำนวยเนี่ยอาจจะทำให้การสะสมใน YGG มันต้องใช้เวลานานขึ้นไปอีก หรือแม้แต่หุ้นที่ดูกำลังขึ้นดีๆ อย่าง DR(AMD ก็อาจจะต้านทานแรงขายหนักๆทั้งตลาดไม่ไหวเหมือนกัน
ซึ่งในภาวะแบบนี้ การอดทนรอจังหวะที่ชัวร์ๆหรือบางทีการถือเงินสดไว้ก่อน อาจจะเป็นกลยุทธ์ที่ดีกว่าก็ได้นะคะ
มีส่วนอย่างมากครับผม การวิเคราะห์ทางเทคนิคแบบเจาะลึกแบบนี้ มันช่วยให้เราเห็นอะไรที่ลึกซึ้งกว่าแค่ราคาที่วิ่งขึ้นลงไปวันๆจริง ๆ ครับ
ค่ะ วันนี้เราก็ได้แกะรอยเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในกราฟของ YYG กับ DR(AMD กันไปนะคะ ซึ่งก็ได้มุมมองที่แตกต่างกันมาก ๆ เลย
ครับผม และนี่ก็อาจจะเป็นข้อคิดทิ้งท้ายให้ลองไปสังเกตกันดูนะครับ คือนอกเหนือจาก สอง ตัวนี้แล้วเนี่ย ลองมองไปรอบๆตลาดดูครับว่า มีสินทรัพย์ตัวอื่นๆ อีกไหมที่กราฟมันกำลังส่งสัญญาณอะไรแปลกๆ ซ่อนอยู่ อาจจะเป็นความแข็งแกร่งที่ซ่อนอยู่ในความอ่อนแอ หรืออาจจะเป็นความเปราะบางที่แฝงมากับความแข็งแกร่ง ซึ่งถ้าเราดูแค่ราคาผิวเผินอาจจะมองไม่เห็นเลยก็ได้นะครับ ลองเอาหลักการพวกนี้ไปปรับใช้สังเกตกัน